กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง My One FF นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะพามารับโค้ดในร้านฟรี ID Zone ละกันนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็วิธีการรับโค้ดของร้านนี้ทุกคนให้ทุกคนมาดูตรงคำว่าประกาศก่อนนะครับทุกคนนี่ครับรหัสโค้ดเขาจะอยู่ท้ายประกาศนะทุกคนโอเคพี่ขออนุญาตคัดลอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะพาสอนรับโค้ดด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนพอเราคัดลอกจากนี้เสร็จแล้วนะให้ทุกคนรับเข้าที่ว่าเติมเงินนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนพอได้หน้านี้มาครับหลังจากนั้นให้เรากดไปคำว่ากรอกโค้ดนะทุกคน และส่วนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะทุกคนก็สามารถไปดูที่หน้าเว็บไซต์เขาได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะทิ้ง ช่องทางการเข้าไปให้ละกันครับทุกคนก็ลองหาดูกันเอาเองละกันนะครับทุกคนโอเคครับมาเรามาใส่รหัสโค้ดกันเลยดีกว่านะครับที่เราคัดลอกมาครับโอเคครับทุกคนก็รหัสโค้ดจะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ารหัสโค้ดนี้จะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนมา ก็โอเคทุกคนก็โค้ดยังใช้งานได้อยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมไปรับโค้ดส่วนลดกันด้วยนะครับใครได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนโอเคมาเรามากดโอเคเลยดีกว่านะครับมาเรามาดูสิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคมา วันนี้เราได้มา100นะครับส่วนใครได้อะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับส่วนใครได้น้อยนะครับก็เก็บไว้ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยนะทุกคนโอเคครับมาดูสิว่างบ100เราจะสามารถจัดอะไรได้มั่งนะครับนะครับถ้าได้ ID มากก็จะแจกให้คนดูเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนโอเคครับก่อนอื่นพี่ขออนุญาตเข้าไปที่ Free Fire นะครับก็ เว็บไซต์นี้ก็จะมีบริการ2บริการนะครับทุกคนก็มี Roblox หรือว่า Blox Fruits นั่นเองใครที่เป็นสาย Blox Fruits ก็สามารถไปจัดได้นะครับแต่สำหรับช่องเรานะครับจะเป็นสาย Free Fire นะขออนุญาตเข้าไปที่ Free Fire เลยละกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจัดเป็น อะไรดีอ่ะ เน้นชายไหมทุกคนเน้นชายก็น่าสนใจนะครับเน้นชายก็จัดได้นะครับ กล้ามทองกล้ามทองก็น่าสนใจนะครับทุกคน เอาเป็นอะไรดีทุกคนเอางี้ละกันนะทุกคนถ้าใครอยากให้พี่จัดอะไรในร้านนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่ขอเป็นเอาเป็นอัพ7ตึงละกันนะทุกคนอยากรู้เหมือนกันว่าจะอัพ7ตึงยังไงนะครับทุกคนมาส่วนใครที่อาจจะไม่ได้ดูคลิป ID มือสมัครเล่นไปก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคนถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับ ID มือสมัครเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าอยากลองเล่น Free Fire ครับก็พี่เป็นแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับมาเรามาจัดอัพ7ตึงกันเลยดีกว่านะทุกคนก็รายละเอียดเขาก็การันตีปืนอัพมา2กระบอกนะครับ2กระบอกก็ต้องเป็นอัพ7 2กระบอกครับทุกคนแล้วก็ของ rare ID พร้อมบวก ID 100% นะครับ ID แท้นะครับทุกคนโอเคครับมาเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคทุกคนเราก็ได้ ID มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เป็น ID เชื่อม Facebook มานะครับทุกคนก็ไม่รู้นะว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะพี่ขออนุญาตเอา ID นี้ไปล็อกอินในหน้า ID เกม Free Fire ก่อนละกันนะครับทุกคนถ้าคุ้มอย่างไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกให้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าของมันไม่ค่อยตึงหรืออะไรเดี๋ยวพี่จะปั้นให้สักหน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคครับไปเดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนเข้าหน้าเกมเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคครับ let's go โอเคนะครับทุกคนครับก็ตอนนี้ครับเราได้เอา ID มาล็อกอินใส่หน้าตัวเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ ID นี้ครับสรุปคือพี่ไม่ต้องปั้นเลยนะทุกคนก็สามารถแจกให้ทุกคนได้เลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็น ID ที่ตึงเลยครับก็ของ rare ก็น่าจะเป็นกางเกงชุดนอนนะครับที่พี่ใส่ให้ดูนะครับrare สุดในแฟชั่นนะครับคือที่พี่เอามาใส่แล้วนะครับก็ ส่วน ปืนอัพนะครับทุกคนมีมาให้ถึง4กระบอกเลยทุกคนก็เป็นสกานะครับสกาอัพ7มาแล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เป็น XM8 อัพ7นะครับทุกคนแล้วก็เป็นส่วนของเป็นส่วนของซองยาวปลาดุกนะครับทุกคนอัพ7มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นส่วนของฟาร์มาร์อัพ7นะทุกคนก็ถือว่า ID นี้คุ้มสุดๆเลยนะครับทุกคนก็ ID นี้มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะแจกให้ทุกคนด้วยนะทุกคนสำหรับ ID นี้นะครับก็ ขอคลิปนี้สัก เอาไปสัก55ไลค์ไปนะทุกคนกับผู้ติดตาม200 sub นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาแจก ID นี้ให้ละกันนะทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนก็ขอฝากทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะโอเคทุกคนก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ ID นี้ก็ยังไงไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับทุกคน